ความเจริญที่มีอยู่ตอนนี้ คือเจริญอาหารค่ะเตี๊ยบพาชิม อี พี เก้า มาแล้วค่ะฮิวใจในวันที่อ่อนล้าท้อแท้กันค่ะ รักคนอื่นแล้ว อย่าลืมรักตัวเองนะคะ วันนี้เหนื่อยไหมคะ มารับกำลังใจไปนะคะ จะหมดปีแล้วยังไม่มีอะไรดีๆเลย นอกจากหน้าตาอาหาร <laughs> เส้นหมี่ราดหน้าพิเศษใส่ไข่เจียวได้แล้วค่ะ ในความพิเศษซ้อนความพิเศษนะคะ มันลงตัวมากๆเลยค่ะ เพราะว่าไฮไลท์ของร้านนี้นะคะ ก็คือราดหน้าไข่เจียว แต่เคล็ดลับความอร่อยก็คือ การคั่วเส้นใหญ่ หรือเส้นต่างๆในกระทะประมาณ ยี่สิบ นาที เพื่อความหอมกลิ่นกระทะค่ะ อืม อร่อย เวลาที่ติ๊บมาพากย์เสียงแถวนี้ที่ไรนะคะ จะต้องแวะมาร้านนี้ทุกทีค่ะ ใจเรียกร้องต้านทานไม่ไหวนปะมัมมัมแต่ละมื้อแต่ละ day หนึ่งวันพัน situation พันกิจกรรม all day all night เป็นผู้หญิงตัวเล็กนะคะ ที่ใช้พลังงานเยอะมากๆ หนึ่งวัน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า feeling กับการใช้เส้นเสียงในการพากย์ตาม feeling ตัวละครที่ได้พากย์นะคะ ก็เลยทานเยอะเป็นปกติค่ะ ใครอยากจะให้อาหารบำบัดอาหารเยียวยาจิตใจ เชิญที่ร้านราดหน้าแม่ละไมยอดผักนะคะ